สวัสดีค่ะ งานปิดโพรงบ้านนะคะ วันนี้มาบอกสเปคและราคาของแผ่นหน้ากว้าง 40 เซนนะคะ หนา 20 มิลค่ะ แผ่นซีเมนต์บล็อกนะคะ จะมีหน้ากว้าง 40 เซนนะคะ หนา 20 มิลค่ะ ส่วนในการติดตั้งในการขุดเจาะนะคะ เราจะขุดลึกประมาณ 30 เซนค่ะ ในการขุดนะคะเราจะทำการเหลือนะคะ พื้นที่ในการเจาะยึดตะกั่วประมาณ 12 มิลค่ะ จะทำการประกบยึดกับตัวบ้านอีก 10 เซนนะคะ ราคานะคะของแผ่นหน้ากว้าง 40 เซนหนา 20 มิลนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่เมตรละ 1,300 บาทนะคะ ถ้าเหมาเหมา 15 เมตรนะคะ ขั้นต่ำ 15 เมตรค่ะ จะเป็นราคา 19,500 บาทค่ะ ถ้าพื้นที่นะคะของลูกค้าเกิน 15 เมตรนะคะ เราจะคิดราคาเมตรละ 1,300 บาทตามหน้างานจริงนะคะ ลูกค้าจะคิดราคาตามหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ไลน์หรือว่าเบอร์โทรได้นะคะ